สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Girls' Frontline ทู นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือมาพร้อมกราฟิกอลังการงานสร้างอีกแล้วนะครับในภาคที่สองเนาะตัวละครในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าจัดว่าเด็ดมากๆเลยนั่นเองที่สำคัญคือมีภาษาไทยด้วยนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นกันแล้วเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมแล้วก็ตัวละครไหนน่าสนใจกันบ้างโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของเกมนี้ก่อนเลยนะครับเกมนี้จะมีโหมดแคมเปญนะครับตัวโหมดแคมเปญนี้ก็จะมีตัวเนื้อเรื่อง chapter หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรแบบนี้ให้เราเล่นนะครับเข้ามาก็จะมีเนื้อเรื่องย่อยๆนะครับนะตอนนี้เราถึง สองขีดหก เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการเล่นกันครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถเซตตัวละครลงไปในทีมได้นั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำการลากตัวละครลงมานะ แบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราจะเอาตัวละครเข้ามาในทีมนะสามารถ ทำการสับเปลี่ยนตัวละครเพิ่มเติมเข้ามาในเกมได้นะครับ อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ทำการเริ่มต่อสู้ เมื่อเริ่มต่อสู้แล้วนะครับทีนี้เราจะได้สู้จริงๆนะครับมีตัวละครอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มีตัวละครอยู่ด้านหน้านะครับตัวละครแต่ละตัวนะครับลองกดดูนะมันจะมีระยะการโจมตีแบบที่แตกต่างกันไปแล้วก็ตำแหน่งในการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันไปหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วเราก็สามารถใช้พวก skill ทักษะต่างๆของตัวละคร ลองดูได้นะว่าเออแต่ละอันนะครับใช้อะไรบ้างนะครับเช่นอันนี้เรากดดูนะครับ นี่ครับตัวละครเราก็จะทำการโจมตี นี่แบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ นี่แล้วก็ทำการฮิวให้ด้วยเนาะหลังจากโจมตีเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อันนี้จะเป็นโจมตีระยะใกล้เนาะ เป็นสายดาบ นี่ครับมา เขาก็ทำการเคลื่อนที่ตัวเกมเป็น Turn Based นะครับเดินตามช่องหรืออะไรแบบนี้นะเป็นคล้ายๆที่ Tactical Turn Based นะ นี่ครับ ต้องวางแผนการสู้รบดีๆนะกราฟิกในเกมก็ถือว่าใช้ได้ตูมครับ snipe มันระยะไกลอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ skill นี่ อย่างเท่ครับ โจมตีไปติดไฟด้วยนะ แต่มันกระตุกหน่อยนะเล่นใน Emulator นะครับทำไมมันกระตุกก็ไม่รู้ เปิดกราฟิกสุดกระตุกเฉยนะครับท่านผู้ชมกระตุกแบบกระตุกเฉยเลย นี่ครับ นี่โดนโจมตีไปเดี๋ยวดู snipe นะครับ นี่ครับวิ่งมาละ นี่ครับสกิดไปเบาๆครับแล้วก็ทำการฮิวเนาะนี่ครับ snipe จัดไปเหลืออีกตัวแน่เลยนี่ครับโดนไปหนึ่งกระบวนท่าครับ แล้วก็น่าจะเหลือตัวเดียวแล้วมั้ง โอเคจบ turn นะแล้วก็ทีนี้ turn ของเรา ปึ๊บมา นี่ครับ นี่สกิดไปสไนครับผม ยิงไม่เข้า นิดนึง skill มาครับตูมมาไปเรียบร้อยครับ ก็ น่าจะจบแล้วนะ คือมันจะเป็นภารกิจประมาณนี้ที่สำคัญคือเกมนี้มันมีภาษาไทยด้วยนะครับ สามารถอ่าข้ามตัวบทสนทนาได้ตัวนี้ชอบมากนะครับขี้เกียจอ่านนะ เราจะเล่นแค่ตัว gameplay นะครับนี่ ก็ผ่านแล้วได้ของรางวัลนะครับ ได้สามดาวด้วย นอกจากนี้นะครับ ตัวเกมยังมีโค้ดด้วยนะครับ วิธีการใส่โค้ดเนาะให้ไปฟันเฟืองด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับด้านขวาล่างเนาะแล้วก็เอาโค้ดมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะ บางอันอาจจะใช้ได้ บางอันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะมีบางอันที่หมดอายุไปแล้วบ้างนั่นเองนะครับ ตั้งแต่เขาปล่อยออกมานะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาที่รับสมัครกันบ้างนะครับมาดูตัวละครที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ดูตัวละครที่น่าสนใจนะ เมื่อกี้ลิ้นมันพันกันนะ ตัวละครที่แบบเขาหากันนะครับ ก็จะมีตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วนะที่แบบหากันนะครับ อ่าถัดมาก็จะเป็นอ่าหลุดเฉยเลย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่สองเนาะ ที่แบบเขาหากันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ตู้นี้หรือเปล่า ตัวละครนะครับจะอยู่ตู้นี้ อันเนี้ยหลายคนชอบกันมากเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เอ่อเห็นเขาให้เป็นเล้ง เอส เอส เลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ แม่สาวแบบตัวน่ารักตัวนี้นะครับผม เป็น damage healer ที่ดีใช่ไหม damage dealer เนาะ อ่า ทีนี้นะครับ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่แบบพอใช้ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องสุ่มก็ได้ คิดว่านะ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นใช่ไหม ก็คือตัวนี้ นี่ ถ้าถามผมนะ เอาตัวเนี้ยตัวแรก <laughs> เอาน้องคนนี้ตัวแรกนะครับ ที่เหลือก็ไปหา อ่า อีกสองตัว ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น อ่า ตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ไอ้สามตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้หลังสุดเลยนะครับ ไว้ตัวสุดท้ายนะ ให้ตัวน้องคนนี้อันหนึ่งนะครับ อันสอง อันสาม อันสี่นะครับ ที่คนหานะ อันนี้จะเป็น ที อาร์ เอส ที เอส เอส อะไรแบบนี้นะครับนะ ที่เขาหากันอยู่นะตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดู โอ้โห แม่ง มีแต่อันนี้ว่ะ ตู้เนี้ยไม่มีน้องคนนั้นนะครับ มันไม่มีน้องไอ้ตัวเมื่อกี้นะ มันอยู่ตู้เขานะ เดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับ จะออกอะไรมา เฮ้ย แอนิเมชันการสุ่มแบบโอเคเลยนะ เป็นอนิเมะมาแบบนี้เลยนะครับผม หวังว่าจะได้แบบของดีบ้างนะครับ เปิดประตูครับผม ม่วงมายังแล้วนะครับผม อาวุธมาครับ อาวุธมาครับ แม่งอาวุธรัวๆแล้วป่ะเนี่ย สุ่มตู้ผิดป่ะไม่ตู้นี้มันไม่ตัวไม่มีตัวละครเหรอ เฮ้ย เนี่ยมาแล้วตัวละครสีม่วงนะ แล้วก็กดข้ามไม่ได้มันคือตัวยังท่านผู้ชมครับผม มีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะครับ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะครับผม นี่น้องคนนี้ คือตัวละครในเกมนี้บอกเลยว่าเออน่ารักทุกตัวเลยนะครับนะ ตัวละครเขาแบบจัดเต็มนะ ใครที่ชอบแบบสไตล์อนิเมะนะครับไม่ว่าจะเป็นสายบงสายแบ้วสายอะไรแบบนี้นะ ก็มีเยอะเลยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมันขาดอันนึงใช่ไหม ร้อยห้าสิบ โอเค ลองสุ่มดูนะครับ ผมข้ามแล้วแล้วกัน ข้ามแอนิเมชันเลยได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะคือสุ่มสิบครั้งนี่เหมือนจะได้ไอตัวสีม่วงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสีทองอ่ะไม่มาว่ะท่านผู้ชมครับสีทองสีส้มอะไรแบบนี้นะ โอ้ตัวละครดูดีนะครับ อืมมาครับปิ้งนักข่าวหรือไง โอเคตัวนี้เนาะ สายรักษาแล้วก็ buff นะครับ แต่เราอยากสุ่มตู้นี้แต่ว่า ไม่พออ่ะ ไม่พออ่ะ เราขาดนะครับเราสุ่มได้ทีละครั้ง ผมว่าไม่น่าจะได้อะไรเนาะอันนี้ก็ให้ดูกันประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับเกมนี้เราสามารถทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ก็คือตัวนี้นะครับ เราสามารถทำการเพิ่มเลเวลตัวละครได้ เนาะก็คือเกมนี้มันจะมีพวกเก็บทรัพยากรต่างๆนะครับแล้วก็ทำการเริ่มฝึกเพื่อเพิ่มเลเวล นี่ คืออย่างเอาเรื่องเลยเนี่ย นี่เพิ่มเลเวลสำเร็จนะครับ ต้องเพิ่มเลเวลแบบจริงจังนะ เออ แล้วก็อ่าพวกอาวุธตรงเนี้ยเราสามารถอ่าสับเปลี่ยนได้ถ้ามีอาวุธอื่นๆเพิ่มเติมที่ตัวละครมาใส่ได้ที่มันถนัดนะครับแทนที่ได้อะไรแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมครับมันมีอาวุธ มากมายแต่ละอันก็จะมี status ที่แบบแตกต่างกันไปในแต่ละตัวละครนะ นี่แล้วก็เดี๋ยวมีพวก เสริมศักยภาพนะครับเวลาที่เราได้ตัวละครซ้ำนะครับชิ้นส่วนตัวละครเพิ่มเติมนะครับเราเอามาเสริมตัวนี้ได้ เนาะ นี่ครับน่าสนใจแบบเยอะมากนะ อ่ามีอะไรแบบเยอะมากเอาเป็นว่าก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวโค้ดเกมไว้นะครับโค้ดเกมมันจะมีอยู่สองเซิร์ฟเวอร์นะเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับต้องใช้โค้ดฝั่งไทยนะครับเซิร์ฟเวอร์ global นะครับต้องใช้โค้ดอ่าเซิร์ฟเวอร์ฝั่ง global ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนแยกไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ